ใหม่ เอาบรรยากาศสวนกล้วยมาให้เพื่อนๆชมแต่เช้าวันพุธ ช่อง YouTube ยายจักเป็นหยังพี่น้อง ลงคลิปสั้นบ่ได้ มันเต็มหรือผิดกฎ หรือผิดหยังยายก็บ่ฮู้เด้อไผบอกกะ อัดคลิปมาบอกยายเนี่ยมันลงบ่ได้มันเป็นหยัง โทรศัพท์ยายเต็มบ่หรือว่าผิดกฎเพิ่น ยายก็บ่ฮู้ได้ตื่นมื้อเช้ามาก็ลงบ่ได้เลย เข้าไปก็ลบ เข้าไปก็หายแวบหายแวบ จักเป็นหยังแจ้งมายายก็สิ ปรับปรุง เฮ็ดในใดผิดหยังผิดหยังก็บอกมาติละเนาะ อันนี้เพิ่นลงบ่ได้ตื่นเช้ามาก็ลงบ่ได้เลย สิลงเลขให้อันเพื่อนก็บ่ลงบ่ได้เด้พี่น้องวันนี้ ถ้าเบิ่งยายสิลงคลิปยาวนี่แหละ ถ้าลงบ่ได้ก็แสดงว่า เอ ไอ ลงโทษอะ ช่อง Facebook ลงโทษยายแล้วนี่จักลงผิดหยังได้ยายก็บ่ฮู้ ถ้าแจ้งมาก็ฮู้แหละเนาะ ถ้าลงคลิปยาวบ่ได้นี่ยายสิไลฟ์สดเด้อบัดนี้ ไลฟ์สดบ่ได้อีกก็แสดงว่าลงโทษแล้วนี่ ลงโทษยายแล้วนี่ ลงโทษหยังเนื้อหาหยังเหตุผลหยังก็บ่บอกแจ้งมาติละ คนมันบ่ฮู้มันก็บ่ฮู้เด้เนาะ ตื่นเช้ามาลงคลิปก็บ่ได้ละบาดนี้ เป็นโทรศัพท์หรือเป็นใน ในระบบเพิ่นก็บ่ฮู้เด้อแจ้งมาเด้อ เอ ไอ เอ้ย บ่ฮู้ได้ค่ะบ่แจ้งมานะ ถามไผไผก็บ่ตอบเด้ ต้องเข้าไปแจ้งมาแล้วเราก็เข้าไปอ่านว่าผิดหยังผิดหยังเราก็สิได้มาแก้ไข แก้ไข คลิปเฮานะ เพิ่นบ่ให้ลงคลิปบัดนี้มันก็บ่ฮู้แหละเนาะ